เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่แคทเกมครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวที่มันไม่ค่อยจะได้สาระกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทำขึ้นด้วยความบันเทิงเท่านั้นใครอยากจะให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้เลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้าผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมเรามาดูความบ้าที่เราเลือกในวันนี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่เราเลือกในวันนี้นะครับจากคุณสตางค์เองจะใครล่ะนะครับบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดาวพฤหัสสลับกับดวงอาทิตย์แฮชแท็กมันบ้าแฮชแท็กครั้งแรกนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับถ้าเกิดมันสลับกันจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างแรกเราต้องรู้จักดวงอาทิตย์ก่อนดวงอาทิตย์นี่อยู่ตรงกลางของระบบสุริยะจักรวาลเลยนะครับส่วนดาวพฤหัสอยู่นู้นเลยนะครับเป็นดาวเคราะห์วงนอกนะครับนี่นะครับ ก็จะอยู่หลังดาวอังคารนะครับเราจะมาสลับ2ดาวนี้กันนะครับวิธีสลับก็ง่ายมากนะครับมาตรงนี้เลยนะครับที่รูปมือตรงนี้นะครับแล้วเราก็โยกดวงอาทิตย์มาไว้ตรงดาวพฤหัสนะครับแล้วเราก็ย้ายดาวพฤหัสนะครับมาไว้ตรงดวงอาทิตย์นะครับแค่นี้ก็จะสลับกันแล้วนะครับมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้า2ดาวนี้สลับกันนะครับเราก็ง่ายๆนะครับโดยการกดเพย์ฮะตอนนี้เริ่มโคจรแล้วครับมาเพิ่มความเร็วกันตอนนี้ฮะดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพุธดาวศุกร์ดาวโลกต่างๆนะครับมันโยกไปทางอื่นนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ฮะระบบสุริยะก็เริ่มกระจัดกระจายฮะดวงอาทิตย์นะครับก็ดึงดูดดาวหลายๆดวงมาโคจรรอบตัวเองนะครับแต่ดาวส่วนใหญ่นะครับก็กระจายออกไปหมดเลยฮะท่านผู้ชมกระจายออกข้างนอกไปหมดเลยฮะมีดาวหลายๆดวงที่ยังจะมาโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าดาวเนปจูนดาวพลูโตนะครับมาโคจรรอบดวงอาทิตย์นะฮะที่อยู่ในวงโคจรของดาวพฤหัสนะฮะท่านผู้ชมแปลกมากเลยนะครับดาวเสาร์นะครับมาโคจรอยู่ใกล้ๆเลยฮะดูดิดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ฮะเฮ้ยดูดาวพฤหัสก็มาด้วยฮะมาโคจรอยู่ใกล้ๆเฉยเลยครับเป็นดาวเคราะห์วงในนะครับจากที่เคยเป็นดาวเคราะห์วงนอกนะครับส่วนดาวพุธดาวศุกร์โลกนะครับดาวอังคารนะครับที่เคยเป็นดาวเคราะห์วงในเนี่ยก็พุ่งออกนอกระบบสุริยะจักรวาลไปเลยนะครับดาวเคราะห์วงนอกไปเป็นดาวเคราะห์วงในแทนนะครับนี่คือผลของมันนะครับท่านผู้ชมน่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราสลับที่กันนี่คือผลของมันนะครับท่านผู้ชมเอาละครับความบ้าในวันนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับถ้าเกิดใครชอบรายการที่อยากให้ทำอะไรที่มันบ้าๆอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แท็กมันบ้ามากด้วยวันนี้ผมนายเกมต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันวันพุธหน้าวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ